ด่วนนี่เขายังทำอยู่ข้างบนเลยเขาเรียกว่าทางต่างระดับทำอยู่ข้างบนเออข้างล่างก็รถวิ่งอยู่ บางทีขับรถไปเสียงมันเป๊ะถึงเอ้า ของอะไรว่าร่วงลงมามันเป็นแผ่นปูนแผ่นอะไรเนี่ยอาจจะน้ำหนักสักโลสองโล เอฟ ซี ลองคิดดูสิมันร่วงมาใส่หลังคารถก็ก็พังไง เออก็พัง มันจะเหลือได้ก็บุบบี้ไปไงแต่อาจจะไม่หนักเท่าไหร่แต่มันก็รถก็พังรถก็เสียหายเนี่ย คุณต้องคุณต้องโปรเทคคุณต้องทำอะไรก็ได้ให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับคนสัญจรอยู่ข้างล่างถ้าไม่อย่างนั้นถ้าทำไม่ได้นะ คุณก็ให้เขาเบี่ยงเส้นทางไปเลยไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับไอ้ตอนทำงานเลยมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี่รถมันก็วิ่งอยู่ลอดใต้วิ่งอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมมีเอสเคยผ่านมาเอสเคยเจออยู่แต่มันไม่โดนไงเกือบโดนแต่มันไม่โดนไงโอ้ถ้าโดนเป็นไงก็พังไง เออแล้วมาเสียค่าเรามาเสียเวลาค่าส่งค่าซ่อมอีก เสียเวลาเราไม่มีรถใช้เราทำไงอ่ะใช่ไหม อ่ะทุกวันนี้ไม่มีรถใช้มันโคตรลำบาก <laughs> อะ ลำบาก แอดรู้สึกดีนะครับรู้ตัวดีรู้สึกดีเลยล่ะเอารถไปทำเนี่ย เราไม่มีรถใช้เราทำไงอ่ะ เออสองสามวันนี้ก็แย่แล้วนะเออเราไม่ได้ไปไหน ก็ไม่เป็นไรไงถ้าเรามีธุระเปล่าปัง แล้วแถวนี้มันไม่ใช่ในเมืองอ่ะนะ แล้วในเมืองนั้นก็ยาก หาวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยมีในเมือง คุณพรสุขนะครับสวัสดีครับผมนะครับ อ่ามันมันก็ลำบากนะครับบอกได้เลยเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันเกิดนิดๆหน่อยๆเราไม่ว่าหรอกแต่อย่าให้มันเกิดมันหนักไปอย่างนั้น เออมันหนัก มันไม่ไหว คุณทางการดานะครับสวัสดีครับผมนะครับทักทายนะครับกดไลค์แอดด้วยนะครับผม อ่ะก็นี่แหละ เอฟ ซี นะเรื่องราวต่างๆ มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับอืมไม่อยากให้เกิด นะไม่อยากให้เกิดจริงๆเพราะว่าเกิดแล้วมันมีแต่ความเสียหาย เออมีแต่ความเสียหาย ไม่อยากให้มันไม่อยากให้มันเกิด เกิดไปแล้วก็ต้อง ต้องเยียวยาเขา เออต้องรับผิดชอบโอ้งานนี้แอดบอกได้เลยนะแอดบอกได้เลยนะว่าหนัก <laughs> เออผู้รับเหมางานนี้นะเออบริษัทนี้นะหนัก ย้ำเลยนะหนัก ไม่ใช่แต่ชีวิตคนอย่างเดียว เอฟ ซี ของหลวงก็พัง อ่ะพังอะไรรถไฟไง เออตู้ละกี่กี่ล้านนะนะโอ้โห ดูไม่จืดแล้วรางเลิงพังอีกครับรางก็พังด้วยนะเขาบอกเละเขาต้องหยุดการ อ่าวิ่งเลย เออหยุดเลยยาวเลยคงอีกหลายวันอ่ะอีกนานอ่ะ ต้องใช้เวลาต้องเปลี่ยนรางใหม่ต้องอะไรใหม่ต้องทำใหม่ เออต้องขนซากรถออกไปอีก แล้วซากรถมันไม่ใช่รถเก๋งนะไอ้สีตู้นี่โคตรหนักเลย <laughs> เหล็กเป็นดุ้นๆอ่ะ เออต้องค่อยๆขนรื้อออกไป ใช้การ ใช้ใช้รถไฟแหละขนรถไฟเอาพูดง่ายๆเออมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องหารถเครนมาอะไรมา มายก โอ้อันตรายมาก เอฟ ซี บอกได้เลยว่าโอ้โห เงินไม่รู้กี่ แอดว่างานนี้นะความสูญเสียแอดว่าน่ามันน่าจะเข้าหลักร้อยล้านนะ เอาจริงๆเข้าหลักร้อยล้านงานนี้ ความเสียหายเนี่ยคนก็ยี่สิบฝ่าแล้วบาดเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่ เอฟ ซี เออคนอีกยี่สิบกว่าคน คุณรับผิดชอบเขาอะ เออเต็มเต็มอ่ะ เอออย่างนั้นคนละห้าล้านสิบล้าน คนที่ตุย เออเขาเขาต้องมีแล้วล่ะ ถูกไหม อ่าต้องได้แล้วล่ะ เออแล้วความเสียหายอีกโอ้โหบานเลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับ เออ เอาป้าจิ๊บนะครับ เครนใหญ่สูงขนาดนั้น มันประมาทเกิน ใช่ครับฐานเขาบอกว่าฐานนะ ที่มันพังลงมาเนี่ย เครนมันยังห้อยอยู่เลย แต่ว่าฐานรับของเครนเนี่ยฐานเนี่ย เครนเนี่ยมันจะตั้งอยู่บนฐานฐานปูนที่ฐานที่มันร่วงลงมาคือฐานปูนหนักประมาณสามสิบตันนะ เออฐานปูนหนักประมาณสามสิบตัน เห็นไหม <laughs> เออหนักไหมล่ะ เอฟ ซี คิดว่าหนักไหมหนัก เออหนักมาก ลองคิดดูสิแล้วฐานปูนยังไม่ร่วงนะเออไอคนที่เข้าไปช่วยก็เข้าไปช่วยกันแต่ไอไอไอเครนเนี่ยกำลังจะร่วงมาก็ไม่ร่วงงอกแงกงอกแงกอยู่ข้างบน เอฟ ซี น่ากลัวไหม เออน่ากลัวนะ <laughs> เออมันจะร่วงไม่ร่วงอ่ะแค่ฐานปูนลงมานี่ก็ตุยแล้วนะครับพังไปพินาศแล้วและมันก็จังหวะเหมาะจริงๆรถวิ่งมาพอดีเออถ้ามันร่วงโดยที่รถไม่วิ่งมาเนี่ยก็พังแค่รางเฉยๆ ถูกไหม ก็รอดไปคนก็ไม่เป็นไร พังสิ่งของก็ช่างมันเถอะมันซ่อมได้อยู่ แต่นี่โอ้โห รถมาพอดี เอฟ ซี เอ้ย <laughs> ดวงจังหวะพอดีแม่นแม่นมากเลย เออเร็วกว่าก็ไม่เป็นไรก็ปลอดภัยช้ากว่าก็ไม่เป็นไรก็ปลอดภัยอีก แต่อันนี้จังหวะพอดีพอดีเลย เออจังหวะตรงนั้นมาพอดีเลยโอ้ลงตัวพอดีเลยเออแล้วก็หลุด หลุดลงมาใส่รถวิ่งมาพอดีเหมือนกัน เออมันดวงนะแอดว่าโอ้โหดวงเออพอเหมาะพอเจาะเลย เออ ไม่เคยคิดนะว่ามันจะเป็นขนาดนั้นได้ มันพอพอพอเหมาะพอเจาะเกินไป ใช่ไหม เออก็คิดว่าโอ้โหคงไม่ไหวต่อไปคงลำบากแล้วล่ะ แล้วแล้วคนขึ้นรถไฟเนี่ยผวานะเอ็ดว่าเนี่ยผวา เออเพราะว่ารถไฟเนี่ย ความปลอดภัยนี่สูงมาก สูงมากนะ ปลอดภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ กับรถเนี่ย รถไฟเนี่ย มันน้อยมาก มันไม่ค่อยมี ถูกไหมวิ่งมาสิบยี่สิบปีเคยมีไหมรถไฟ นอกจากชนกันที่มันจะมีปัญหาก็คือชนกัน แต่ชนกับรถที่มันผ่าผ่าขั้นไอ้ผ่าเครื่องกั้นมานะก็คือเขาให้หยุดแล้วมันไม่หยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ตู้ขบวนก็ไม่มีปัญหาเต็มที่ก็ตกรางนะเต็มที่ก็แค่นั้น แต่ว่าคนตุยเตยบาดเจ็บเนี่ยไม่มีน้อย เออมันเพราะว่ามันใหญ่ไงน้ำหนักมันเยอะ แต่อันเนี้ยมันมันมันไม่ได้ป้องกันหลังคาไง เอฟ ซี หลังคามันมันมันไม่ได้แข็งแรงนะมันบอบบางอยู่นะหลังคารถไฟเนี่ยเออแต่โครงสร้างมันอะแข็งแรง แข็งแรงอยู่ แต่ก็อย่างว่านะ เอฟ ซี นะเออมันต้องขึ้นอยู่ว่าผู้รับเหมางานเนี้ยหนักบอกตรงว่าเสียเงินเพียบ คุณมีประกันคุณก็จ่ายกันดูไม่จืดแล้วประกันเนี่ยงานเนี้ยเออจ่ายดูไม่จืด <laughs> คนที่รับผิดชอบเนี่ย อาจจะติดคุกนะแอดพูดได้เลยนะมีโอกาสติดคุกอ่ะเออ <coughs> ก็กรรมอะไรมันจะเกิดก็เกิดอย่างว่าใช่ไหมป้าจิ๊บเออ <coughs> มันพอพอเหมาะพอเจาะไงถ้าเร็วกว่านั้นมันก็ไม่โดนถูกไหมถ้าเร็วกว่านั้นสักหน่อยสักนาทีสองนาทีเนี่ยก็พ้นแล้วเออหรือช้ากว่าหน่อย ก็ไม่โดนแล้วถูกไหม <laughs> เออช้ากว่าหน่อยก็ไม่โดนแล้วแค่นี้แต่นี่มันก็พอเหมาะพอเจาะลงมาพอโดนพอดีพอดีเออพอดีเลยเออโอ้สุดยอดมาก เอฟ ซี นะถือว่าสุดยอดต้องยอมรับอ่ะอ่าเห็นไหมชีวิตคนเรานะมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆปลอดภัยที่สุดยังโดนไม่ต้องคิดอื่นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เนาะก็เวรมันกรรมเหมือนกันนะว่ากันง่ายๆมันก็เหมือนกรรมอะเนาะ <laughs> เออมันก็เหมือนกรรมอะนะดวงพอดีจังหวะมาพอดีก็เป็นกรรมเวรกรรมเหมือนกันไม่รู้จะพูดยังไงเออเวรกรรมจริงๆมาประจวบเหมาะพอดี อ่า ถูกไหม นี่แหละมันเป็นพอเหมาะพอเจาะพอดี แต่จะว่าเป็นเวรกรรมถ้าจริงๆมันก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่ามันต้อง เอ่อมันเป็นความประมาท การทำงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการประมาทถ้าคุณเลินเล่อคุณผิดพลาดเนี่ย คุณอาจ คุณอาจจะได้รับอันตรายหรือ หรือคนรอบข้างคนใกล้ชิดใกล้ตัว โดน อ่าเพราะอะไรเพราะความประมาทของคุณนะ ถูกไหม อ่า บางครั้งก็ประมาทตัวเองก็โดนเอง เออบางครั้งประมาทแต่ตัวเองไม่โดนคนอื่นโดน อ่าเห็นไหม หรือไม่ไม่มีใครโดนเลยแต่สิ่งของก็พินาศ อ่าสิ่งของก็พัง เพราะอะไรเพราะความประมาท อ่ามันมีขั้นตอนการทำงานอยู่ระดับเนี้ยมีขั้นตอนการทำงานอยู่แอดพูดได้เลยมีขั้นตอนการทำงานอยู่แล้ว ว่าปลอดภัยทำยังไง เออเพราะว่า ระดับเนี้ยมันเป็นงานใหญ่ เออเป็นเป็นระดับงานใหญ่ๆเลยนะ แล้วมันต้องมีการประชุมนะครับการวางแผนการทำงานอยู่แล้วตลอด เพราะว่ามันเสี่ยงไง เครนเนี่ยมันวิ่งข้างบนเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันมันต้องมี มีว่าจะวิ่งยังไงจะทำยังจะเคลื่อนตัวยังไง เอ่อต้องทำแบบไหนยังไงมันมีอยู่แล้วขั้นตอนแต่ถ้าคุณหลุดขั้นตอนตรงนั้นคุณก็จบ นะจบ สั้นๆ เออจบง่ายๆแอดเชื่อนะครับว่า เอองานเนี้ยสูญเสียอีกเยอะไม่คุ้มเลยขาดทุนด้วยเผลอๆ <laughs> อ่ะ เอออาจจะติดคุกด้วยคนคุมงานเนี่ย นะ วิศวกรเนี่ย เจ้าของบริษัทเนี่ย โดนแน่ๆ แอดพูดได้เลยโดนแน่ๆอ่า อ่าโดนข้อหาแน่ๆความประมาทอ่ะเอาพูดง่ายๆเขาจะเล่นความประมาทเลยทำให้คนอื่น อ่าได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิต แล้วก็เสีย ทรัพย์สินด้วย โอ้โหรถกี่ตู้อ่ะ โดนกี่ตู้โดนทั้งขบวนอ่ะ ตกรางรางเลิงพังหมดอ่ะ แค่รถไฟนี่กูก็ตายแล้วอ้วกแตกแล้ว <laughs> อะงานนี้ไม่เจ๊งก็ไม่รู้พูดไงนะ เอฟ ซี นะ เออเจ๊ง ค่าใช้จ่ายเขานะเออนะชดใช้เขานะเจ๊งเนี่ย งานเดียวนี่โอ้โหดูไม่จืดพูดง่ายว่า อ่า ประกันเนี่ยบีบขมับเลยหัวจะปวด นะ <laughs> เออประกันภัยเนี่ยนะหัวจะปวดอ่ะพูดง่ายๆโอ้โหจ่ายเป็นร้อยล้านนะ มันต้องพูดกันอย่างนั้นดีกว่าต้องใช้คำว่าเป็นร้อยล้าน เออไม่ใช่ธรรมดา เออ แค่รถทั้งขบวนนี่ก็โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เอฟ ซี นะมันพังไปหมดเนี่ยเขาตีประเมินออกมาเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลย เดี๋ยวคนตุยอีกล่ะ เออ คนตุยก็อีกเยอะนะครับ ยี่สิบกว่าคนเนี่ย โอ้โห นะ ไม่ใช่น้อยนะ อ่า ถูกไหม เขาก็ฟ้องอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก เขาฟ้องแน่ๆ ฟ้องค่าสินไหมอ่ะ ประกันก็จ่าย อืม ใช่ ผิดซ้ำซาก ใช่ ใช่ป้าจิ๊บ ก็เขาก็มีคดีความแต่ปีที่แล้วไง <laughs> นะ คดีความยังไม่หายตั้งแต่พระรามสอง เอฟ ซี เออ เห็นไหม หรือเขาบอกว่าตึกไอ้นี่ด้วยไง ตึกสตงด้วย เอฟ ซี เพราะอย่าลืมว่าคุณทำงานระดับบิ๊กบิ๊กทำงานระดับบิ๊กบิ๊กของประเทศเนี่ย มันก็มีความสุ่มเสี่ยง แต่ว่าผลกำไรมันก็มี ถ้าคุณทำงานสำเร็จแล้วมันไม่มีปัญหาอะไร คุณก็ได้กำไรไป อ่า แต่มันก็ต้องกลับกัน ถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นมา คุณก็โดนสังคมเขายำนะครับ โดนทุกอย่างเลยล่ะ เพราะว่างานมันใหญ่แล้วทำให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นเนี่ย มันแน่ๆเลย ยังไงไม่รอดหรอก เออ แต่ครั้งนี้ แอดไม่รู้นะว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม เออ เราต้องคุยกันตรงนี้ดีกว่า ไม่แน่ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม เออ อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าความสูญเสียนะ มันเยอะเกินไปแล้ว บอกได้เลย เออ มันเยอะเกินไป คุณต้อง คุณต้องตรวจสอบผู้รับเหมาหรือเปล่าว่าทำถูกต้องตามกระบวนการหรือเปล่า ถูกต้องตามขั้นตอนไหม เออ มันต้องอย่างนั้น เพราะว่างานนี่ไม่ใช่งานตอกตะปูข้างฝานะ มันไม่ใช่เล็กๆนะ มันงานใหญ่ งานมหาศาลนะครับ งานสูง งานหนัก เออ งานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน โอ้โห ทุกอย่างเลย พูดง่ายๆความปลอดภัยอะ ไม่ ไม่ใช่เฉพาะแต่ตัวคนทำนะ เฉพาะคนที่มันมีส่วนอยู่ในละแวกนั้นด้วย ผิดพลาดไม่ได้อะ พูดง่ายๆ นี่ อันเนี้ยมันเป็น ไม่รู้จะพูดคำว่าอุทาหรณ์หรือเปล่านะ เพราะมันมาหลายครั้งเหลือเกิน เออ มันใช้คำนั้นไม่ได้หรอก คำว่าอุทาหรณ์นะ เออ มันหลายครั้งเกินไป ล้อมแล้วล้อมอีกคอกอ่ะนะ <laughs> ล้อมคอกวัวก็หายอยู่ดี ล้อมไปล้อมมาวัวก็หายอีก เออ ไม่รู้จะล้อมยังไงแล้วเนี่ย แล้วจะไปโทษใครได้ถามหน่อยนะครับ โทษใครไม่ได้หรอก เออ โทษตัว ตัวคนทำนี่แหละ การประเมิน การประเมินความเสี่ยงนี่แหละ สำคัญที่สุด ถูกไหม ทุกครั้งเนี่ย การทำงานความเสี่ยงสูงเนี่ย คุณต้องมีการประชุมแล้วก็ประเมินความเสี่ยง เออ จะป้องกันยังไง จะวางแผนยังไง ขั้นตอนในการทำงาน มันมีอยู่แล้ว ขั้นตอนการทำงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย ต้องมี แต่คุณหลุดขั้นตอนใด ขั้นตอนหนึ่งก็อันตรายทั้งนั้น อันตรายทั้งนั้น อ่า มันชัดเจน เอฟ ซี